ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับการไม่ช็อปจูนแก๊กเดอะเกมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ คลิปเกี่ยวกับการถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ของรถผมเองนะครับ Mitsubishi Lancer Cedia นะครับ ก็ รถผมก็วางเครื่องเป็นของMitsubishi Air trek นะครับ เป็นขับเคลื่อน SUV 4ล้อนะครับขับเคลื่อน4ล้อ เดี๋ยวจะมีคลิปตอน ถ่ายน้ำมันเกียร์ออกให้ดูนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำมันเกียร์อะไรนะครับผม เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ที่เหมือนกันกับ Evo 7 Evolution 7 GDA นะครับ แล้วก็ Evolution 9 Wagon นะครับ เป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ของ Wagon นี่จะเป็น 5 ประตูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผม ครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเกียร์นะครับ ของ Mitsubishi นะครับ ใช้สำหรับเกียร์เฟืองนะครับ ATF นะครับ ใช้สำหรับเกียร์เฟือง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นของ Caltex นะครับ ตัวนี้ผมก็เคยใช้ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ต่างกันแค่ที่ราคามากกว่านะครับ ความไหลลื่นก็พอกันนะครับ สเปคก็จะประมาณนี้ อันนี้ ดินปีกผีเสื้อนะครับ ตอนแรกผมถ่ายไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้ลงนะครับ ตอนล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดู ถ่ายน้ำมันเกียร์ครับ อันนี้ช่องเติมการวัด น้ำมันเกียร์นะครับ เราก็จะดึงออก ไว้นะครับ เพราะเวลาเราถ่ายมันจะได้ออกหมดนะครับน้ำมันเกียร์ นี่ผมก็มุด ขึ้นแล้วก็ถอดถ่าย เรียบร้อยนะครับ สังเกตได้นะครับ จะมีเศษ ผงเหล็กกับโคลนนะครับ ติดมาด้วยที่ น็อตนะครับน็อตที่ใช้อุดเกียร์นะครับ อุด ข้างล่าง ก็น่าจะ เลยระยะแล้วครับ สักพักหนึ่งสีน้ำมันเกียร์มันก็จะเปลี่ยนไป นี่ถ่ายแล้วนะครับ ก็ มาดูนะครับ ระดับน้ำมันเกียร์นะครับ มันจะมีเขียนโคมีฮอตนะครับ สำหรับตอนที่เรา เครื่องเย็นนะครับ ก็ดูตรงโคนะครับ มันจะอยู่คนละฝั่งกันนะครับ สำหรับการวัดนะครับของเกียร์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ จะมีขีดบนขีดล่างนะครับ ก็ไหลลื่นดีครับ ก็ยังไงก็ฝากสปอนเซอร์เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไปทำถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ที่อู่พีโอนะครับโมโนสไลด์ออนนะครับ ต้องการรถสไลด์ก็ติดต่อมาได้ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับผม